รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกบ้านเลยนะคะ เจอกับน้องมิ้นที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องมิ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะได้พบกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น แต่วันนี้น้องมิ้นจะพาไปพบกับการใช้รถนะคะ Xpander Cross นะ สไตล์ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างน้องมิ้นนะคะ ว่าใช้งานง่ายแค่ไหนนะ บอกเลยว่าย้ำนะว่าเป็นสไตล์ผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคุณผู้ชายอย่าเพิ่งดุน้องมิ้นนะ คืออันนี้เป็นวิธีการใช้รถของเซลล์ตัวน้อยนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากได้ละเอียดละเอียดก็ไปดูในคลิปพี่ปอได้ เรามาเริ่มต้นกันเลยว่า ถ้าเราซื้อรถคันนี้กับเซลมิ้นแล้วเนี่ยใช้รถยังไงบ้างอะมาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเดินมาถึงตัวรถปุ๊บเนี่ยเราจะได้พบกับกุญแจ 2 อันแบบนี้ ซึ่งเซลล์จะต้องให้ไว้กับทุกท่านนะคะ และกุญแจเนี่ยมีปุ่มแค่ 2 ปุ่มนะจ๊ะคือล็อกกับปลดล็อกนี่ง่ายมากๆเลย ส่วนพอมาถึงตัวรถเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไขแล้วนะคะ เพราะว่านี่คือกุญแจแบบ KOS เพียงแค่เรามีกระเป๋าสะพายข้าง หรือใส่กระเป๋ากางเกงไว้แบบนี้ กดปลดล็อกคือกดบีบหนึ่งทีตรงปุ่มตรงนี้ค่ะ บีบนะไม่ใช่เอามือไป touch screen นะ ต้องกดเข้าไปให้บุ๋มหนึ่งทีนี่แล้วจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดนะคะ หูกระจกกางออกนี่คือการปลดล็อกเรียบร้อยค่ะ เปิดประตูได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมาเป็นคุณครูสอนขับรถบ้างนะคะ ว่าถ้าขึ้นมาสำหรับคันนี้แล้วพอขึ้นรถมาแล้วเนี่ยเราจะสตาร์ทรถเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ มาค่ะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับบนรถนะคะ พอเราขึ้นมานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการนะคะ ที่เราจะสตาร์ทรถไม่ต้องหาอะไรไปไขแล้วนะคะ เพราะ Xpander Cross เนี่ยเป็นแบบ push start เรียบร้อย ลูกค้าก็หาที่วางกุญแจไว้เอาตามถนัดเลยนะคะ และวิธีการสตาร์ทคือเอาเท้าเหยียบเบรกค่ะ เหยียบค้างไว้แล้วกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งทีจนกว่าจะมีเสียงนี้ขึ้นนะไม่ต้องกดแช่นะคะ เดี๋ยวไดสตาร์ทพังนะคะ เพียงแค่เอาเท้าเหยียบเบรกไว้แล้วกดจิ้มแล้วปล่อยออกได้เลย นี่ค่ะ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอเรือนไมล์จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยคุณผู้ชายก็อาจจะดูละเอียดนิดนึง แต่ชะนีน้อยอย่างน้องมิ้นนะคะ หรือสาวๆเนี่ยเราไม่ต้องละเอียดมากนะ แต่ถ้ารู้เยอะก็สุดยอดเลย แต่น้องมิ้นเนี่ยไม่ค่อยจำอะไรเยอะ ดูแค่ตรงนี้ค่ะ ฉันจะต้องเติมน้ำมันหรือยัง ถ้าขึ้นแบบนี้ไปเติมนะคะ ขึ้นเครื่องหมายตกใจนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์เนาะ แล้วก็ตัวนี้นี่เห็นสีแดงๆตรงนี้ไหมคะ นี่คือประตูปิดไม่สนิทนะคะ มีบานที่เปิดอยู่แค่นั้นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเบรกมือเนี่ยเราเปิดไว้อยู่เนี่ยจะขึ้นตัว P แบบนี้ นี่ถ้าเราปิดเบรกมือตัว P ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ และตัว A ที่กระพริบนี้คือระบบ Auto Start Stop นะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องมิ้นจะมาแนะนำวิธีใช้งานอีกทีหนึ่งนี่คือหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ที่เราสามารถดูได้แบบทั่วไปเลย แต่เขาสามารถปรับได้ 3 แบบนะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูคลิปละเอียดของเซลล์พี่ป้อได้ มาต่อกันค่ะ ถ้าขับรถยามค่ำคืน แสงมันแยงตาเราเกินไป ปิดแสงตรงนี้จ้ะ อย่าไปตามหาปุ่มนะ ปุ่มมันเยอะมาก นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ นี่ลดแสงได้นะคะ ตามระบบสายตาของเราเลยว่าอยากให้มืดหรือสว่างแค่ไหนนี่ค่ะ แค่กดตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ มาต่อกันค่ะสำหรับหูกระจกนะ เราต้องเซตนะ เวลาเราขึ้นรถเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยการมองมุมมองเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ปรับหูกระจกปรับตรงนี้ค่ะ ข้างๆปุ่ม Start Stop นะคะ นี่ อันนี้คือการเก็บหู <laughs> เก็บหูไม่ใช่เก็บหูตัวเองนะ เก็บหูรถนะคะ กางหูแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะปรับฝั่งนี้เราก็แค่กดปลดล็อกหนึ่งทีให้ไปอยู่ที่ R นะคะ แล้วก็ปรับได้เลย นี่นะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ไม่ต้องเอามือไปงัดด้านนอกนะ หรือถ้าเราจะปรับฝั่งนู้นนะคะ เราต้องจิ้มล็อกมาตรงนี้หนึ่งทีนะ คือถ้าเรากดตรงนี้เลยไม่ได้นะคะ ต้องกดเลือกก่อนนะคะ นี่แค่นี้เองการใช้งานใช้งานง่ายๆ ต่อกันเลยค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ดูตามภาพได้เลย ปุ่มรับสายวางสายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หรือเราจะพูดผ่านตัวพวงมาลัยก็สามารถทำได้ แม้จะเปลี่ยนเป็นจอ Android เราก็สามารถใช้ระบบจากพวงมาลัยได้ ตัวนี้เป็นระบบ Cruise Control นะคะ ก็คือสามารถล็อกความเร็วได้อัตโนมัตินะ อันนี้ไปดูรายละเอียดลึกๆ จากเซลล์พี่ปอได้เลยหลักๆ น้องมินก็จะใช้แค่นี้ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มฟังเพลงนะคะ เลื่อนเพลงก็อยู่ตรงนี้มีแค่นี้เองนะคะ มาดูที่แอร์ดีกว่า มาต่อกันที่ตัวแอร์นะคะแอร์ของ Xpander Cross หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้นั่งอยู่คือร้อนมาก เพราะว่าเราปิดแอร์อยู่ ปุ่มปิดแอร์นี่คำว่า off คือปิดนะคะ ปิดก็จะไม่มีแรงลมอะไรขึ้นมาเลย ทีนี้วิธีการเปิดแอร์ค่ะ ง่ายๆเลย ให้ดูที่ 2 ปุ่มนี้ให้เปิด AC ตรงนี้ นี่จะมีแรงลมขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบหมุนเวียนอากาศในรถนะคะ พยายามเปิดไว้ดีกว่า ไม่ต้องใช้ข้างนอกเผื่อเราขับไปโดนพวกแบบที่เขาจุดไฟอยู่หรืออะไรข้างนอกอ่ะมันจะไปดูดกลิ่นพวกนั้นเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเปิดตรงนี้เอาไว้ ส่วนอันนี้คือระบบไล่ฝ้าค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ และปุ่มไฮไลท์คือ Max Cool ค่ะ กรณีลูกค้าเนี่ยจอดตากแดด แล้วขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทรถเราอยากให้แอร์เราเย็นเลย เรากด1ทีค่ะ ดูแรงลมให้ดีนะปืดนี่เขาจะเซตมาให้แรงมากที่สุดนะคะทำให้แอร์เนี่ยเย็นทั่วถึง พอทั่วถึงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มเดิมค่ะ นี่เขาก็จะกลับมาอยู่ในแอร์ที่เราเซตไว้นะ หรือเราจะเพิ่มแรงแอร์ manual แบบนี้ก็ได้เนาะนี่หรือเอาลงแบบนี้ก็ได้ ซึ่งการ touch screen เนี่ยเรารู้เลยคือเราจำภาพได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นปุ่มแบบเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นคนขับเนี่ยก็จะรู้สึก control ง่ายมากๆนะคะ อันนี้คือตัวแอร์ค่ะ เซตง่ายๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่เกียร์ของ Xpander Cross ค่ะ เป็นเกียร์ CVT ใช้งานง่ายมากๆ เห็นตัว D นี่ไหมคะ D คือเดินหน้า นี่น้องมิ้นจำแค่นี้เลย L เอาไว้ใช้เฉพาะเวลาคุณไปเที่ยวเขาค่ะ ขึ้นเขาลงเขานะ ส่วน R คือถอยหลัง ส่วน N ก็คือเวลาที่เราอยากจอดให้รถเข็นได้ แค่นี้ค่ะ การใช้งานก็ปรับได้เลยเนี่ยค่ะ ปรับมานะคะ เหยียบเบรกแล้วก็ปรับเกียร์ได้นะคะ ส่วนตัวระบบเบรกตัวนี้นะ เป็นเบรกแบบไฟฟ้า ถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้ให้คิดภาพเหมือนเรามีเบรก manual แบบนี้เรายกขึ้นนะคะอันนี้คือการเปิดใช้งานอยู่ ถ้าลูกค้าจะปิดเนี่ยลูกค้าต้องเหยียบเบรกแล้วก็กดปิดนะเนี่ยกดลงแค่นี้ไฟตรงนี้จะดับแต่น้องมิ้นไม่ได้เหยียบเบรกเพราะฉะนั้นกดยังไงก็ไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะปิดเบรกมือลูกค้าต้องเอาเท้าเหยียบเบรกก่อนนะ ส่วนระบบออโต้โฮนะคะเป็นระบบดีมากๆนะ ช่วยลดอาการเมื่อยล้ากรณีที่ลูกค้าจอดรถนะคะ ติดไฟแดงบ่อยๆเนี่ยใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสอนในคลิปถัดไปกันดีกว่านะ และต่อมาค่ะพลาดไม่ได้เลยคุณผู้หญิงนะคะ อันนี้คือจอเดิมที่มาจากโรงงานก็จะมีเนี่ยค่ะ USB ในไทยมาให้แบบนี้นะที่ชาร์จแบตเอาง่ายๆนะคะ นี่แล้วก็ปลั๊กนะคะ เอาไว้สำหรับจริงๆ เป็นที่จุดบุหรี่นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาแปลงหมดแล้วเนาะเอาไว้ใช้เป็นแบบที่ชาร์จได้ ซึ่งถ้า iPhone ของเรานี่เห็นตูดมันไหม ตูด iPhone นะคะ จะเป็น Type แบบ Lightning นะคะ แล้วด้านหัวจุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Type C เรียบร้อย ซึ่งด้านหน้าเนี่ยไม่มีแต่ Xpander มีแถว 2 ค่ะ Xpander เนี่ยด้านหน้าไม่มีแต่ด้านหลังนี่เราแย่งเพื่อนเลย เสียบปุ๊บแล้วก็นี่ค่ะ ได้สายมาแบบนี้เราก็เสียบค่ะป้าบชาร์จเข้าเรียบร้อยนี่นะคะ ถึงจะพร้อมเดินทางนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบตไม่เต็มพอไปถึงสถานที่เที่ยวปุ๊บแบตหมด โอ้โห fail เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระบบปัดน้ำฝนเราต้องรู้ไว้นะ เดี๋ยวฤดูฝนเราจะงงนะ พอฝนตกบอกเลยว่าตัวนี้เป็นระบบแบบปรับอัตโนมัติ วิธีการเปิดค่ะ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ย อันนี้คือจริง ๆ ระบบจะอยู่แบบนี้นะ ถ้าลูกค้าจะเปิดลูกค้าก็แค่ เคาะลงมา1ทีค่ะ นี่ก็จะเปิดให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาน้ำฝนมาหยดลงที่หน้ากระจกเราเขาก็จะปัดให้เลยแบบอัตโนมัตินะ ส่วนตัวไฟนะคะ ทีนี้ระบบไฟหน้านะคะ บอกเลยว่า Xpander Cross เนี่ยง่ายมากๆ เพราะเขาเป็นระบบแบบออโต้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยขับลอดใต้อุโมงค์มืดปุ๊บไฟจะเปิดให้อัตโนมัติ ลูกค้าสังเกตนะคะ นี่จุดตรงนี้ให้เข้ามาอยู่ตรงคำว่าออโต้แค่นี้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาอีกเลย ก็ใช้งานได้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะ เพราะเขามีเซ็นเซอร์จับให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ปรับลดแสงให้เวลาแสงด้านหลังนะคะ แสงรถด้านหลังมาแยงตาเนี่ยตัวปุ่มตัวนี้นะคะ ที่เป็นกระจกเนี่ยก็จะปรับลดแสงให้อัตโนมัติไม่ต้องใช้มือกดแล้ว บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ ทีนี้ค่ะตากล้องเราก็พร้อมเดินทางออกเที่ยวออกทริปได้เรียบร้อยนะคะ คุณผู้หญิงก็ใช้รถได้อย่างง่ายดายเวลาดับรถค่ะ อย่าลืมนะคะ เบรกมือต้องอยู่ที่นี่นะ เกียร์ต้องอยู่ที่ตัว P เท่านั้นนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ต้องขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะ ลูกค้าถึงจะดับรถได้นะ ก็กดดับได้เลยนี่พอดับเสร็จปุ๊บนะคะ วิธีการของเราก็คือเอากุญแจลงจากรถด้วย พอลงจากรถเสร็จปุ๊บนะคะ ปิดประตูแล้วลูกค้าก็กดล็อกได้เลย ถ้าแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แสดงว่ามีคนนะคะ ปิดประตูไม่สนิท4บานรวมถึงด้านหลังด้วยนะตากล้องเดินไปปิดเลยค่ะตากล้องเมื่อกี้นะคะตากล้องนะคะ ปิดประตูไม่สนิทนะคะ ก็จะร้องดังแบบนั้นไม่ต้องตกใจนะ ไม่มีใครมาขโมยรถเรานะคะ เวลาเราล็อกรถแสดงว่าเราปิดประตูไม่สนิท พอปิดสนิทแล้วลูกค้าลองกดล็อกอีกรอบค่ะ กดปุ่มเดิมเลยปุ๊บ นี่ลองติดหนึ่งทีแล้วหูกระจกพับออกไปเที่ยวได้เลยค่ะ แสดงว่าเราล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะสำหรับใครนะคะ ที่มีแผนจะใช้รถ7ที่นั่งแล้วเป็นคุณผู้หญิงนะไม่ต้องดูอะไรเยอะดูแค่นี้นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยแล้วใช้งานง่ายมากๆ วันนี้น้องมิ้นขอลาไปพร้อมกับวิธีการใช้รถแบบง่ายๆ สไตล์เซลล์ตัวน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ